อืมเอาซุ่มดึง
สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงเบิ้มลงทงลงทา ไปเห็นควายงาม นี่ขนาดหน้าแล้งนะครับ ควายตัวนี้สองปีเจ็ดเดือน สูงร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ เพิ่นออกกินหญ้ายามมื้อเช้า เบิ่งแหน่พี่น้องแข้งขา งามนะครับควายตัวนี้ พ่อของงามก็เอามาฝากพี่น้องจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นมีอยู่สองตัว
ดาวดาวดาว
ตัวนี้สองปี ควายสองตัวนี้เป็นของเซียนหงเมืองอุดรครับ เบิ่งพี่น้อง ขนาดหน้าแล้งเดะนี่